โอเคก็สวัสดีทุกๆคนนะ อ่าวันนี้เพิ่งได้ของดีมา <laughs> อ่าได้มาจากเพจนะ ซึ่งมันเป็น เป็น compressor mastering ซึ่งเขาบอกว่าไอตัว พี อาร์ โอ หรือ Pro VLA II เนี่ยมัน มันให้เนื้อเสียงหรือ หรือการ compress หรือการบีบที่มันเป็นธรรมชาติ ซึ่งตัวนี้มันเป็นของของอเมริกานะ ของของในไทยไม่มีนะ ผมดูแล้ว dealer หรือว่า พวกเออ ซาไอเขาเรียกอะไรอะเซลอะไรพวกเนี้ยไม่ได้เอาเข้ามาขายนะ นี่ผมไปโชคดีมากเลย ผมไปได้มา จากเพจนะ ซึ่ง คุณบอยวงพาโลนะ ซึ่งเป็นนักดนตรีด้วย แล้วก็เป็นเป็น sound engineer ด้วยนะครับ เป็นนักนักร้องเป็นนักร้องนักดนตรี แล้วก็เป็น sound engineer ด้วยนะครับ ซึ่งเขาอยู่ที่จังหวัดกระบี่นี่แหละ อยู่จังหวัดเดียวกับผม อืม เดี๋ยวลองมาดูคร่าวๆนะ อันนี้คือเป็นเสียงไมค์ที่ผมพูดผ่าน mix นะครับ แล้วก็ไปเข้าที่ Pro VLA แล้วก็เข้า Audio Interface เอ่อ Black Lion นะครับ แล้วก็เข้าไปในคอม เดี๋ยวเรามาลอง test เสียง ดูกันว่า ตัวนี้มันให้เนื้อเสียงเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมลองล้าง ลงไปก่อน เดี๋ยวปิดไมค์กันนะ เดี๋ยวผมจะลองเนี่ย ผมล้างลงไปแล้ว <coughs> เดี๋ยวปรับเป็นลิงก์ ปรับเป็นลิงก์ ลองเปิดเพลงเข้ามาดู ใน volume เดี๋ยวผม เร่ง ให้มันเท่ากันไว้ เอาไปที่บวกห้านะ อันนี้ล้างให้หมดก่อน Attack Release Attack นี่ผมไปสักสิบสอง Release ไปสัก ศูนย์จุดหก ถ้าเรา set link stereo เนี่ย มันจะเซตฝั่งนี้เลย ทีนี้เรา มันจะเซตสอง channel ให้เหมือนกัน เป็น Dual เห็นไหม กด link stereo อันนี้ฝั่งนี้ผมคิดว่าโอเคละลองบายพาสดู อ่ะทีนี้ เซตให้สองข้างมันได้เท่ากันเลย ผมเซตไปที่เจ็ดแล้วกันลองเจ็ดดู ค่า input อันนี้ ratio ให้เท่ากันไปเลย ลองเช็คบายพาสดู โอเค ทีนี้เราก็กดลิงก์ออก เดี๋ยวลองใหม่เดี๋ยวลองใหม่ โอเคเนี่ยผมเซตแล้วได้ละผมผมชอบแบบนี้ละ Input threshold มันจะอยู่ประมาณสักเจ็ด ลบน่าจะเออศูนย์ศูนย์ ratio ใน สี่จุดหนึ่ง น่าจะประมาณ สี่จุดสอง ตรงนี้ แล้ว output เนี่ยผมเปิดเปิดไปห้าบวกห้าเลย เหมือนกันสองข้าง attack เปิดไปที่ สิบสอง อ่ามิเตอร์ตรงนี้เนี่ยมันจะมีมิเตอร์วัด input กับ output นะนี่ถ้ากดเข้าไปถ้ากดออกเนี่ยมันจะเป็น <coughs> มันจะเป็นเขาเรียกอะไร อ่าเป็น output จะเช็ค output ว่าออกไปเท่าไหร่ อันนี้ผมกดมิเตอร์ input ไว้เพื่อให้รู้ว่าสัญญาณมันเข้าไปแรงเท่าไหร่ แล้วมันคลายออกมาเท่าไหร่ เดี๋ยวลองดูอันนี้ที่ผมชอบแล้ว อันนี้คือลิงก์ กดลิงก์เนี่ยเซตอย่างที่เราบอกอันนี้ปล่อยออกมาแล้ว อันนี้คือโอเคแล้วได้แล้ว เดี๋ยวลองฟังดูใหม่ นี่ผมได้ไปที่ลบสิบสามนะ ประมาณลบ ลบสิบสามลบสิบสี่ประมาณเนี้ย ฝั่งนี้ก็คลายให้เท่ากันกับฝั่งโน้น บายพาสดู เปิดบายพาส ลิงก์เนี่ยมันมันกดลิงก์เนี่ยมันเซตง่ายเราเซตทีละข้างไง เซตให้มันเป็นข้างนี้เป็นควบคุมไปคุมไปทั้งหมดซะก่อน หกก็กำลังดีนะหก ปล่อย เหมือนสังเกตว่าค่า วี ยู มันไม่เท่ากัน แต่ผมอาศัยฟังเอานะ เนี่ยเข็ม วี ยู มันไม่เท่ากัน แต่สัญญาณที่หูผมว่าผมว่า มันโอเคอ่ะ มันเท่าแล้ว โอเคนะ ผมว่าเสียงมัน work อ่ะ ผมชอบนะ คือ มันมันค่อนข้างหายากอ่ะ แล้วถือว่าผมว่าผมโชคดีนะ ที่ เปิดเพจไปเจอคุณบอยแกลงพอดีเลย ประมาณ สิบแปด นาทีได้ ก็เลยทักไปถามแกดู แกบอก work พี่ตัวนี้ แน่นอนเลยชัวร์เลย ห้องอัดเห็นว่าในอเมริกานะที่ผมไปหาข้อมูลดูอะ ห้องอัดไม่ว่าจะเล็กสตูดิโอถึงระดับ high-end เลยนะ เขาก็ใช้กันนะ ตัวเนี้ย Pro VLA เนี่ย ซึ่งมัน ผมลองไปหาข้อมูลไม่มีของไทยลงนะ มีแต่ของเว็บนอกทั้งนั้นเลย ถือว่าโอเค ผมชอบเลย การบีบผมก็ว่าว่าว่าโอเคนะ เห็นไหม กดไอ้กดไปเนี่ย ถ้าเรากดมากมันก็มันก็บี้ไม่บี้ไม่น่าเกลียด หมายถึงว่ามันบี้ไม่น่าเกลียดเนี่ย แต่ปกติเราไม่ได้กดขนาดนั้นอยู่แล้ว เราไม่ได้กดแบบให้มันอั้นขนาดนั้น มาปล่อยไปถ้าศูนย์แล้วผมว่า เอา ratio เนี่ย กดไปนิดๆ หรือไม่ก็คลายออกหมดก็ได้ โอเค สักที สัญญาณ เอ่อ วี ยู บนกับล่างอ่ะ ใกล้เคียงกันนะ โอเค เพื่อนๆว่าเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกันบ้างนะ อ่า ยังใช้ไม่ค่อยเป็นหรอก ก็หาข้อมูลไปเรื่อยนะหมุนไปเรื่อยๆ ลองดู อาศัยว่าเออ ขอหาความรู้ไป แต่ผมว่าเอามาทำ master ดีตัวนี้ เสียงผมว่ามันกว้างด้วย มัน มัน มันให้เสียงที่ สะอาด แล้วมันรู้สึกว่ามันกว้างขึ้น มันนุ่มขึ้น มันไม่กระแทก โอเคนะ